บ้านโปที่สถานีบ้านโป่ทางคลราจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดะมัตระวังคันตราขณะางขึ้นลงจากขบวนรถและเปิดตรวจสอบสิทของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะขบวนรถตรวจเทียบสถานีบ้านโต่งในทางคลาที่หนึ่งขนี้เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองข้าศัต จุดลายทางสถานีธนบุรีขอความปรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางนขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรวถเป็นที่โดยสารเนื่องจากท่าถ่านจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะข,ขบวนรถเที่ยวนี้เพื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีชุมพรหนองปลาดุสถานีช่องบางบาน สถานีโคมเดือเป็นสถานีเ่าไปบางลำแาดค่ะสถานีบ,บ้บบนานโป่งนารของการการถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทางขอให้ผู้โดยสารท,ท,ทุกทา่านเดินทางสุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ้งว่าในการเดินทางท้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกสได้ให้บริการท่านอานีขอขอบคุณค่ะ